จะได้สัมภาษณ์รู้เรื่องไหมวันนี้ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอ่ะถามเลยพี่ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ตั้ม วราวุธ Channel นะครับตั้มทำทรงวันนี้ มีหนึ่งอาชีพที่ต้องบอกว่าผมเนี่ยผูกพันนะเพราะผมต้องเจอเขาทุกวันเลยแต่ผมไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเขาจะต้องเหนื่อยมากแค่ไหนเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างผมอยากจะลองไปใช้ชีวิตเป็นเขาหนึ่งวันไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาหนึ่งวันว่า การเป็นพี่เนี่ย กับสิ่งที่ได้มาเงินเดือนหรือว่าความรู้สึกหรือ ในสายตาคนมองเนี่ย มันเป็นยังไงนั่นก็คืออาชีพ Security หรือว่ารปภ.นั่นเองครับแต่ต้องบอกว่าในการที่เราจะไปทำทรงวันนี้เนี่ยก็ต้องมียูนิฟอร์มกันนิดนึง เพราะชุดเขาเรียกว่าเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนตรวจตาหมู่บ้านของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปเปลี่ยนชุดให้ แนบเนียนกับเขาก่อนในการทำทรงวันนี้ไปครับสวัสดีครับผมรปภ.ตั้ม วราวุธโอยิ้มครับ เป็นไงได้ไหมมาด ชีวิตดีแม่งไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มีโอกาสใส่ชุดยูนิฟอร์มนี้นี่ความใฝ่ฝันตอนเด็กๆอยากเป็นคนในเครื่องแบบเป็นยังไงมาแล้วเครื่องแบบ เป๊ะเลยเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปหน้าหมู่บ้านไปหาพี่รปภ.นะว่า เขาทำงานกันยังไงแล้วก็ขับแบบได้แบบ feel แบบตรวจตาหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยดูดิว่าจะมีลูกบ้านเขามองเราไหมว่าเฮ้ยไอ้นี่มันยามคนใหม่เหรอวะหรืออะไรอย่างงี้ไปดูขอจักรยานครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง
เหนื่อยแล้วหมู่บ้านใหญ่ใหญ่วันหลังไปถ่ายหมู่บ้านเล็กๆได้ไหม ก่อนเราจะมาทำทรงเนี่ยเราต้องมีการเรียนรู้เราต้องมีการฝึกวิชาหาความรู้ก่อนว่าระบบระเบียบของการเป็นพี่รปภเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับหัวหน้ารปภประจำหมู่บ้านใช่ป่ะพี่เป็นหัวหน้าเลยนะ
ครับ ครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อท็อปครับ
ชื่อพี่ท็อปนะอ่ะผมก็รู้ว่าพี่ต้องแบบทำงานเหนื่อยนะผมก็เอามาฝากพี่กักนึง
ครับ
นี่ออกแล้ว นี่ฝั่งนี้
เดินทางด้วยสวัสดิภาพครับ จะได้สัมภาษณ์รู้เรื่องไหมวันนี้ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอ่ะถามเลยพี่ท็อปจาก วงบิ๊กแบงอยู่ดีทำไมเราถึงมาเป็นรปภ
ก็ชอบครับ
ชอบใช่ไหมแต่บิ๊กแบงเราไม่เอาแล้วเราไม่ได้เต้นแล้ว
ชอบ ไม่เต้นแล้วครับ
<laughs> คนสนุกอ่ะอันนี้ถามเรื่องจริงเลยพี่เป็นรปภมากี่ปีละ
ปีแล้วครับ
ปีนึงแล้ว
ครับ
เหนื่อยไหมอาชีพรปภ
มันก็เหนื่อยไหมมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับพี่
เหรอแล้วเรายังไงเราอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยปะ
ก็เราอยู่ก็ ตอนวันครับ
อยู่แค่ตอนกลางวันแล้วเรามีเข้ากะดึกไหม
ก็มีบ้างถ้าแบบคนหยุดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคนอยู่แล้วเข้ากะดึก
ใช่ครับ
อ่ะแล้วมีกลางคืนเรามีแบบง่วงเงื่องเราทำไงอ่ะ
ง่วงก็ผมติดกับกาแฟครับ
อ๋อง่วงก็จิบกาแฟเอา
ใช่ครับ
อ๋อมีแอบงีบไหมกลางคืน
ก็มีเผลอนิดๆแล้วก็รู้สึกตัวออกมาเดินเล่นอย่างเงี้ยครับ
จังหวะวูบอย่างเงี้ยเหรอ
นะครับ
ไม่เคยเจอโจรไม่เคยเจอผี
ใช่ครับ
ห้อยพระไหม
ไม่ครับ
ไม่ห้อยด้วยตะกรุดเนี่ยมีไหม
ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ
โอ้โหเนี่ยผมนั่งสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาโจรอยากเข้าหมู่บ้านนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะเราไม่มีอะไรสู้เขานะ บางทีเราก็ต้องพกนิดนึงป่ะ
มันก็มีบ้างมีเหล็กมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีเหล็ก
ครับ
มีซ่อมไหมซ่อมนี่ก็อาวุธนะ แทงได้นะ เออ เป็นรปภมาปีกว่าแล้ว
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมแล้วคิดว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆไหม
ทำหน้าที่ด้วยทำหน้าที่ด้วย
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ <laughs> ผมบอกให้นะ พวกหมู่บ้านนะติดแอร์พี่รปภเขาหน่อยเขาดูแลความปลอดภัยให้กับคุณนะคุณก็ช่วยทำให้เขาสุขสบายมีความสุขหน่อย ดีไหม
โอ้แต่ติดแอร์นี่หลับเลยนะ <laughs> ไม่ดีครับไม่ดี
อ๋อไม่ดีอีก หลับอีก
หลับครับง่วงเลยงั้น
ที่ด้วยทำหน้าที่ด้วย
เดินทางด้วยสวัสดิภาพครับ อ่ะงั้นเนี่ยถ้าเราติดแอร์ให้เขาเนี่ยบางวันเนี่ยเราก็มีสวัสดิการนะแจกไม้ให้เขาดูสักเม็ดสองเม็ด ยืนดิ
ไม่พอนะไม่สองเม็ด
หยด
หน้าที่
นะ
ไม่พอนะไม่สองเม็ด
ไม่ต้อง อย่าเท่เอาสักหลอดหนึ่งเลยนะแพ็คมาเลยนะหน้าที่ของพี่เนี่ยสมมติตั้งแต่เช้าเนี่ยพี่เข้ากะกี่โมง
ก็7 โมงครับ
อันดับแรกทำอะไรก่อนถึง7 โมงปุ๊บ
ก็ลงมาเซ็นชื่อกินกาแฟอะไรเรียบร้อยก็รอ
อ๋อเซ็นชื่อเหมือนตอกบัตรว่าข้ามาทำงานเวลานี้
ใช่ครับ
และต้องตรงเวลาไหม
ก็ต้องตรงเวลา
แต่ไม่มีตอกบัตรนี่
ไม่มีครับแต่มีเซ็นชื่อครับ
เขานัดเวลางานเรากี่โมง
เราต้องมาถึงก่อนวัน7 โมงอย่างนี้ครับ
ถ้ามาถึงก่อน7 โมงมีไหมว่าหนึ่งเรามาสายแล้วเราเขียนว่าเรามาตรง
มันก็มีบ้างนะครับ
อ๋อแต่ว่าคนนั้นเขาอีกคนที่รับต่อเวรต่อเนี่ยก็ต้องรอเรา
เขาก็ต้องรอเราครับ
ไม่ได้มีปัญหากับลูกบ้านอะไรอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาด้วยกันเองที่มาเรามาสายใช่ไหมเราก็ต้องมาให้เช้าอ่ะ 7 โมงปุ๊บมาถึงเซ็นชื่อปั๊บทำอะไรต่อ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เนี่ยอยู่อย่างนี้เลย
ใช่ครับก็รอดูไอ้เช็คว่า คนนอกเข้ามาก็เราก็รอแลกบัตรเนี่ย
อ๋อแค่รอแลกบัตรรออะไรไปแล้วต้องมีแบบ ปั่นจักรยานตรวจรอบหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ไหม
มีอันนี้ก็จะเป็นตอนคืนก็จะมีตรวจแต่5 ทุ่มนี่คือเป็นทุกชั่วโมงไปเลยครับยันเช้า
ตรวจทุกชั่วโมงนะรปภหมู่บ้านเนี่ยโอ้โห ก็ลำบากกันนะอ่ะถ้าสำหรับมุมผมที่ได้มาคุยกับพี่วันนี้ นะผมก็รู้สึกว่าการเป็นรปภเนี่ยเอาจริงโดยทั่วไปเนี่ยคนมักจะ พูดง่ายๆอ่ะ ผมไม่รู้ส่วนน้อยส่วนใหญ่แต่ผมเคยเห็นนะ เขาจะถูกโดนดูถูกพอสมควร จะโดนดูถูกจะโดน แบบ มองไม่ดีอ่ะใน
ใช่ครับ
คนจะชอบแบบดูถูกเหยียดเขาอะไรเงี้ยแต่ผมบอกนะว่า ถ้าคุณไม่มีรปภอ่ะคุณจะนอนกันไม่หลับหรอกนะ เพราะเขาจะดูคอยดูแลความปลอดภัยให้คุณเงินเดือนเขาไม่ได้เยอะนะ 15,000ผมถือว่าไม่เยอะแล้วใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพอ่ะค่าครองชีพมันสูงมากๆบางทีถ้าจะไม่มีเหลือส่งที่บ้านเลยถูกปะ
ใช่ครับ
ถูกไหม คือตัวเขาอ่ะอาจจะอยู่ได้ไปวันๆน่ะแต่ครอบครัวเขาอ่ะ อาจจะไม่ได้สุขสบายอ่ะแต่เขาอ่ะต้องมาดูแลครอบครัวของกี่ครัวเรือนนะให้ทุกคนนั้นสุขสบายอ่ะคุณต้องคิดตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เราก็ต้องขอบคุณเขาในส่วนหนึ่งเหมือนกันในทุกๆหมู่บ้าน นะแล้วก็ ผมอาจจะเป็นโรคนี้อย่างหนึ่งผมทำประจำกับรปภคอนโดผมจะชอบซื้อกาแฟ ซื้อลูกชิ้นซื้อขนมมาฝากพวกเขา เพื่อที่ว่าวันไหนเราลืมบัตรมาแต้มอย่างเงี้ยเขาจะเปิด <laughs> ด้วยแล้วก็เขาก็ดีใจด้วยที่ว่าเราเป็นห่วงเขาเพราะเขาก็ดูแลเราเราก็อยากดูแลเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว บ้านอื่นๆที่อยู่หมู่บ้านแล้วมีพี่ๆรปภก็ดูแลเขาหน่อยนะเล็กๆน้อยๆซื้อของกินซื้อกาแฟซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้เขาได้จิบเพื่อได้ดูแลเราเวลาค่ำคืนที่เรานอนหลับสนิทเขาอาจจะไม่ใช่รั้วของชาติเหมือนทหารแต่เขาคือรั้วของบ้านเรา แค่นั้นเลยวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากนะ
ครับ
ครับ อ่ะอันนี้ผมมอบนี่ เป็นเสื้อ
เสื้อครับ
เลยเสื้อนี่ limited edition มีอยู่มา150ตัวในโลกนี้อันนี้เรื่องจริงนะนี่ชื่อผมเอง ผมทำมาแค่150ตัว เนี่ยนี่ราคานะ1 ล้านเนี่ยเสื้อเนี่ย โคตรเท่พี่ใส่ดูอ่ะแล้วนี่ผมก็มีนะฮะ12กัก ใช่ใสๆเลย45ดีกรีเพื่อจิบๆไปทั้งวันอันนี้วางนี่ก็ได้
อ๋อครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ โอ้ย เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีอะไรให้รปภ.รับใช้ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ไม่มีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อยู่สุขสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดีค่ะ
โอ้ต้นไม้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ขอต้นนู้นได้ไหม
ได้
ฮะ
<laughs> อันนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
อันนั้นต้องขอกับลูกชาย
เหรอฮะ
ไหมเป็นรปภไม่น่าสนใจเรื่องแบบนี้นะ
โอ้ยมันบางทีมันต้องใช้ครับอยู่ดึกๆดื่นๆ
เหรอ
งั้นมันไม่เพลิดเพลินครับ
อ๋อ
มันต้องใช้บ้าง
ทำอาหารดึกๆด้วยเหรอรปภเนี่ย
ก็บางทีแบบทำมาจากบ้านมาไปกินกลางคืนครับพอดีว่ามีของมาให้ด้วยครับ เป็นเสื้อ2ตัวนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นสวัสดิการหมู่บ้านครับ
อ๋อ
แจกลูกบ้านทุกคนครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม อันนี้ให้ใส่นะไม่ได้ให้เช็ดโต๊ะหรือเช็ดบ้านเลยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันไหนมาจะใส่ให้ดูนะคะ
ได้เลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวอ่านตรงเสื้อครับ
ได้ได้ได้ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฝากเดี๋ยวติดตามแน่นอน
นะครับ ครับผม ครับผมติดตามเพจด้วยครับในไฮไฟ
ชอบอยู่แล้ว
ครับชอบเล่นไฮไฟอยู่แล้ว ด้วยครับอ่ะหลังจากวันนี้เราได้เป็น ทำทรงเป็นรปภ.1 วัน ผมบอกเลยนะว่า อาชีพรปภ.เนี่ย พวกเราทุกคนน่ะที่อยู่ในหมู่บ้านหรือว่ามีพี่ๆรปภ.เขาคอยดูแลเราอะเราควรใส่ใจเขานิดนึงเพราะอย่างน้อยอะเขาใส่ใจเรามากๆในการต้องตรวจตาเอาครับพูดจริงๆจริงๆเขาก็จะได้เงินเดือนแหละ เขาก็มีค่าจ้างแล้วก็เสียส่วนกลางจ่ายให้เขาไปอะแต่จริงๆแล้วอะ มันเป็นเรื่องของน้ำใจว่ะผมว่าบางทีเราไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตรวจตาให้เราแบบดีอะคือสร้างมิตรผูกพันกับเขาไว้มันเป็นสิ่งที่ดีคอยซื้อขนมคอยซื้อน้ำอะไรมาฝากเขาบ้างคุยกับเขาบ้างเพื่อเวลาเราเดือดร้อนอะไรโจรเข้าบ้านกลางค่ำกลางคืนขอเบอร์เขาไว้คุยกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเขาก็ดูแลเราอย่างดีและเราก็ดูแลเขาอย่างดีแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ มีเกียรติอาชีพหนึ่งเพราะผมถือว่า เขา ไม่ได้ได้เงินเยอะอะ ต้องใจรักด้วยแล้วอาชีพมันน่าเบื่อจริงว่ะทุกคนวันๆเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแค่นั้นอะ2 คนนะเว้ย อยู่อย่างนั้นอะร้อนๆอะตั้งแต่เช้าถึงเย็นบางคนตั้งแต่เย็นถึงเช้ามาอีกวันนึงอะไรเงี้ย ผมว่าเขาน่าสงสารนะแล้วก็ต้องขับ ปั่นจักรยานตากรุ่งตากแดด กินข้าวก็กินได้ไม่ได้แพงมากก็จะกินอะไรจำๆเจเจอ่ะเพราะว่าเงินไม่ได้เยอะอ่ะ บางทีถ้าเรานึก มีของอะไรที่มันดีๆของกินอะไรดีๆแล้วก็ซื้อมาเผื่อแผ่เขาบ้างเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้แบบใช้ชีวิตแบบสบายแบบเราจริงๆเขาแทบจะไม่มีวันหยุดเขาแทบจะขยับไปไหนไม่ได้เลยพวกเรายังได้ไปเที่ยว เรายังได้ออกไปตลาดเรายังได้ไปนู่นไปนี่แต่เขาไม่ได้เลยเพราะในขณะที่เราออกไปตลาดเราออกไปเที่ยว เขาดูแลบ้านให้เราอยู่ เขาคือฮีโร่ของหมู่บ้าน ก็นี้ก็ประมาณนี้ในการทำทรงเป็นรปภ.ซาบซึ้งแล้วก็ ไม่คิดว่าชีวิตนี้ได้แต่งตัวในเครื่องแบบแบบนี้แล้วก็ได้มาทำ อะไรแบบนี้จริงๆนะครับผมก็มาดูกันว่า EP หน้าผมจะไปทำทรงเป็นอะไรนะแต่ก็อยากลองทุกอาชีพหรือว่าถ้าคุณน่ะมีในใจว่าแบบอยากให้ตั้มลองไปเป็นทำอันนู้นทำทรงอันนี้ ได้หมดเลยนะคิดมาฉีกๆเลยถ้าไหนมันเข้าตานะเข้าตาโปรดิวเซอร์ผมอะ ที่มันรู้สึกว่าไอ้ตั้มมันทำไม่ได้แน่เนี่ยเขาหยิบมาแน่นอน เจอกัน EP หน้าตั้มทำทรงแพ้ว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  ร้อนเว้ย